สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีถูกรางวัลใหญ่กันทุกคนทุกท่านนะฮะผู้ที่จะถูกหวยในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับเนาะก็สวัสดีกันเด้อนะครับเนาะสมาชิกทุกๆท่านกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสูตรที่ชอบเลยนะฮะเนาะก็งวดที่แล้วนะครับทั้งสูตรเนี้ยนะครับก็เข้ากันนะให้เลขตรงใจกันมานะครับให้เลขตรงๆกันมาแล้วแล้วก็ออกจริงๆด้วยนะครับจะเป็นในที่ในสูตรไหนนะครับเนาะอ่ะก็ขอคุณละไลค์ขอคนละคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหรือใครมีแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆใครมีเลขเด็ดก็คอมเมนต์นะครับนำมาแบ่งปันกันข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะสูตรนี้เลยนะครับเนาะสูตรแรกสูตรที่น่าสนใจก็จะเป็นในสูตรแสนหมื่นนะฮะก็สูตรนี้ถ้าสมาชิกท่านเก่าๆก็น่าจะได้ติดตามกันมาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ก็อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างแต่ส่วนมากนะครับหลังๆนี้สูตรนี้ก็เข้านะครับเนาะนี่เลยสถิตินะครับเนาะ สถิตินะครับก็ก่อนหน้านี้อืมก่อนหน้านี้ก็มีเข้านะครับเนาะอ่าเข้ามาเก้าเก้าเก้าศูนย์อ่ะวันนี้อาจจะหลุดวันนี้เข้ามาหนึ่งหก นะครับ อืมแต่ก็ เข้าเข้าเยอะนะครับเนาะเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับเนาะอ่านะครับเป็นสูตรเก่าเลยนะสูตรนี้นะครับก็นำในหลักแสนนะครับหลักแสนหลัก หมื่นนะมาเปรียบเทียบกันนะครับก็ยกตัวอย่างในงวดล่าสุดนะออกเก้าหนึ่งนะครับในหลักแสนหลักหมื่นนะครับก็ไปเหมือนกันเลยนะฮะกับในปีหกห้านะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งนะพฤศจิกายนปีหกห้าออกเก้าหนึ่งเหมือนกัน นะครับในรอบนั้นออกแปดเก้านะครับเนาะบนเจ็ดแปดเก้าล่างหกสี่ นะเออมันจะออกเหมือนกันไหมกับรอบที่แล้วรอบที่แล้วเป็นหลักแสนสี่นะฮะหลักหมื่นเป็นเจ็ดเนี่ยมันก็ออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเหมือนกันเลย นะครับรอบล่าสุดอืม เพราะว่าก็มีโอกาสนะที่อาจจะออกแปดเก้าหรือไม่แน่นะครับมันถ้ามันไม่ออกแปดเก้ามันอาจจะออกเลขพี่เลขน้องก็เป็นได้นะครับเนาะอ่าลองดูแล้วกันไม่เลขพี่เลขน้องนะครับก็อาจจะเป็นเลขเบิ้ลก็ได้นะลองนำไปจับกันดูแล้วกัน นะหรือมันจะจะออกในเหมือนกันในรอบก่อนๆนะครับ นี่ก็เก้าหนึ่งรอบก่อนๆนะครับ มาในล่างเนาะอืม เก้าหนึ่งรอบก่อนมาล่างเก้านี้ก็อาจจะมาล่างก็ได้นะครับซึ่งได้ในชุดนี้นะครับเนาะนี่ในงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้ เด่นศูนย์เด่นหกนะครับเนาะอ่ะศูนย์จะมาไหมศูนย์จะมีหรือเปล่าซึ่งศูนย์ก็เว้นไป สองสาม งวดแล้วเนาะที่ไม่มีศูนย์นะครับเว้นมาสามงวดแล้วที่ไม่มีศูนย์ งวดวันที่สามสิบเอ็ด สิบหกแล้วก็งวดที่แล้วนะที่ไม่มีศูนย์เลยศูนย์จะกลับมาไหมนะครับในที่ในงวดนี้จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองหรือศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะฮะหรือจะเป็นในที่ในหกก็ได้นะงวดที่แล้วมาในที่ในเก้าอ่างวดนี้อาจจะพลิกกลับหัวมาเป็นในเลขหกนะหรืออาจจะเป็นหก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ดหรือหก แปดหรือหก เก้านะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะควรจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับ นะนั่นก็จะเป็นในสูตรหลักแสนหมื่นนะครับอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตร สูตรนี้เลยนะฮะนะสูตรนะจับได้ทั้งบนทั้งล่างก็คือช่วงเนี้ยนะครับมันเลขอันเพิ่มแต้มลดแต้มเนาะในหลักสิบอ่าเนี่ย เนี่ยช่วงเนี้ยนะครับ เพิ่มแต้มลดแต้มในหลักสิบนะครับ เนี่ยก็คือนำหลักสิบบนไปเพิ่มแต้มลดแต้มเนี่ยอย่างงวดที่แล้วเนี่ย นะครับก็ ออกเจ็ดนะครับเจ็ดแปดสองเนาะอ่าก็มาเพิ่มแต้มแปดเป็นเจ็ดแปดเก้าเนี่ยก็มาทั้งเจ็ดทั้งแปดทั้งเก้าเลยในงวดที่แล้ว นะครับมันก็คล้ายกันกับในปีหกห้าเนาะเนี่ย นะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดเนี่ยสูตรเนี้ยนะครับงวดงวดที่แล้วก็เนี่ยได้ในชุดนี้นะครับซึ่งมาเปรียบเทียบกันนะฮะกับในสูตรหลักแสนหลักหมื่นก็เป็นตัวเลขที่ชนกันตรงๆเลยนะครับเนาะเนี่ยชนกันในที่ในเจ็ดแปดแปดเจ็ด นี่นะครับ ชนกันในที่ในเจ็ดแปดแปดเจ็ดเลยเนาะอ่าดู กว้างกว้างนะครับนะเนี่ย ก็ชนกันนะครับ ก็เลยมาเนาะในงวดก่อนก็ชนกันนะครับในที่ในเลขเจ็ดหกหกเจ็ดแล้วล่าสุดนะครับชนกันตัวไหนเนาะอ่า หกมีไหมหกมีไหมอ่ามีหกเจ็ดไม่มีนะครับหกไม่มีชนอ่ามีมีนะครับก็จะเป็นในที่ในหกแปด อ่าจดไว้เลยนะครับหกแปดแปดหกที่ชนกันไปแล้วนะครับคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับก็ มีหกหกไปแล้วเนาะเจ็ด เจ็ดชนกันในที่ในเจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะชนกันในคู่ที่สอง อ่าลืมหกด้วยหกหนึ่งนะครับ อ่าหกหนึ่งนะครับหกแปด เจ็ดศูนย์ แล้วก็จะเป็นในที่ในแปดศูนย์ นะครับ หกสองด้วย เออเกือบลืมเลยเนี่ยอ่าก็แสดงว่ามีนะครับมีหกหนึ่งหกสอง หกแปดเนาะอ่าที่ชนกันหกมีอยู่สามคู่เลยนะหกแปดหกหนึ่งหกสอง นะครับส่วนเจ็ดก็จะมีในที่ในเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะก็ชนกันแค่นี้นะครับ ส่วนแปดก็จะมีแปดศูนย์ แค่นี้เลยนะครับเนาะอ่าลองดูเด้อนะครับหกแปดไหมหกหนึ่งหกสองหรือจะเป็นเจ็ดศูนย์หรือจะเป็นแปดศูนย์ก็มีห้าคู่นี้นะครับที่ชนกัน ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าในสูตรนี้เลยนะสูตรปกสลากงวดล่าสุดให้มาแปดกับเก้านี่มีเก้าไหมไม่มีนะครับเก้าไม่มีเก้าไม่มีมีเก้าในสูตรนี้อ่าแต่เมื่อกี้มีแปด ก็แสดงว่าถ้า แปดจะมาก็ถ้าสูตรสองสูตรนี้เข้าอีกก็จะเหลืออยู่ที่ในเลขหกแปดแปดหกแล้วก็แปดศูนย์ศูนย์แปดเหลือสองคู่นี้เลยนะครับ จะมาไหมนะฮะจะออกหรือเปล่านะก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับก็ไปชนกันให้ชนกันนะครับให้ในสูตรนี้เลยนะก็จะเป็นในสูตรลับ สูตรลับในงวดที่แล้วเข้าเก้าหนึ่งตรงๆนะฮะในงวดล่าสุดมีศูนย์แปดอ่ะมีอยู่ในนี้ด้วยนะครับแล้วก็ล่างเดินดีนะครับอ่างวดที่แล้วไม่หลุดนะอ่างวดที่แล้วหลุด เนี่ยในงวดล่าสุดก็มีแปดศูนย์เหมือนกันนะครับมีแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์เนี่ยอ่าหรืองวดนี้จะซื้อเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะครับ ซึ่งในสูตรนี้อ่าที่ผมบอกว่าช่วงนี้นะครับเลขมันไปคล้ายๆกันนะฮะกับในช่วงในปีที่แล้วนะครับเนาะเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับมิถุนายนเลยนะครับเนาะเนี่ย หลักแสนเหมือนกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยเหมือนกัน นะครับแถมยังนะครับในที่ในหลักสิบบนเนี่ยถ้ามาเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับก็จะได้ตัวเด่นในงวดถัดมาเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยก็เข้าเนี่ยก็มามาก็มาเหมือนกันนะครับแถมในในงวดที่แล้วนะครับเนาะเนี่ยถ้าลองเพิ่มแต้มลดแต้มฝั่งเนี้ยสอง สาม สี่เนี่ยอ่ะมาบนนะครับฝั่งนี้ก็จะมาบนเหมือนกันนะครับเนาะเจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็มาบนเหมือนกันแล้วล่าสุดนะครับเนาะอ่ะก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยอ่าแต่งวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับหรือว่าในงวดนี้ล่าสุดหก เจ็ด แปดจะมาทั้งบนทั้งล่างลองดูในงวดไหนที่มาทั้งบนทั้งล่าง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่าเนี่ยในงวดนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยเก้า ศูนย์ หนึ่งมาเก้ามาบนหนึ่งก็มาล่าง แล้วก็มาในนี้ เก้า ศูนย์ หนึ่งอ่ะแต่ก็มาบนนะหรือว่ามันอาจจะมาบนนะครับเหมือนกันกับในช่วงนี้หรือว่าในเลขหก เจ็ด แปดจะมาบนนะครับจะมาบนในสูตรนี้นะครับจับเลขจับคู่จับชุดได้นะครับก็จะได้ในเลขชุดนี้นะครับ นี่เลยนะฮะ ถ้าลองมาจับสามตัว ได้ในชุดนี้นะครับ จับสามตัวยังไงเพราะว่าก็เอาหลักร้อยมาจากนี่แหละนะครับเก้ากับศูนย์มาจากไหนในหลักร้อยนะสองตัวได้ตัวนี้เก้ากับศูนย์มาจากไหนเก้ากับศูนย์ก็มาจากในฝั่งนี้เลยนะครับนำไปเพิ่มแต้มเนี่ย สามกับสี่เนี่ยก็มาหลักร้อยเออเหลือจะเชื่อไหมครับเนาะเนี่ยสองกับสามอ่ะไม่มีในหลักร้อยแต่ก็ยังมีในบนนะครับ เนี่ยเอาหลักหน่วยฝั่งเนี้ย สามกับสี่ก็มาสี่เออนะครับสี่ห้าเนี่ยก็มาห้านะครับห้าหกก็มาหก เจ็ดแปด ก็มาแปดเนี่ยก็นำฝั่งเนี้ยไปเพิ่มแต้มนะครับล่าสุดเก้ากับศูนย์อ่าถ้าเพิ่มแต้ม งวดที่แล้วมันเพิ่มไปสี่ มักไปตัวเพิ่มเนาะเนาะเนี่ยมันมักไปตัวเพิ่ม ห้าเพิ่มไปเป็นหกมาตัวเพิ่ม อันนี้มาห้าอันนี้มาสี่ สอง สามอ่ะไม่มีในงวดนี้นะที่ไม่มานะครับสาม สี่มักไปตัวเพิ่มก็แสดงว่าศูนย์เน้นศูนย์นะครับ สูตรหลักร้อยผมให้ศูนย์กับสองนะครับเนาะเนี่ยแต่ก็ยังมีในบนนะศูนย์กับสอง นะครับซึ่งบังเอิญว่านะครับ ในสูตรรางวัลที่หนึ่งของผมนะครับ เออถ้ามันเข้านี่ก็แปลกนะครับเนาะ หกตัวตรงๆนะครับย้อนหลังไปสามงวดติดเป็นสูตรคำนวณย้อนหลังนะครับบังเอิญว่าก็มีสองมีศูนย์มีเจ็ดด้วย นี่เหมือนกันกับในชุดนี้เลยสามตัวเลยไม่แน่นะครับไม่แน่แต่อันนี้ ตัวที่ผมชอบนะครับเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะซึ่งก็ถ้าดูเปรียบเทียบกันกับในสองสูตรนี้อ่าก็เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะเจ็ดสองเนาะก็มีในนี้นะครับเนาะ เนี่ย แปดศูนย์เนี่ยเจ็ดศูนย์เนี่ยก็มีในนี้นะครับเนาะ เนี่ยเจ็ดศูนย์ แปดสอง ศูนย์ก็มีในนี้นะหกสองก็มีหกหนึ่งก็มานะครับเนี่ย อ่ะนี่แหละครับสูตรที่ชอบไม่รู้ว่าสูตรที่ชอบจะออกหรือเปล่านะครับยังไงก็ขอให้มาขอให้เข้าอีกแล้วกันนะโดยเฉพาะในสองสูตรนี้นะครับขอให้เดินดีขอให้เข้าต่อเนื่องขอให้เฮงขอให้ปังๆใครที่ไม่เคยถูกเลยก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับกันในงวดของวันที่สิบหกกันยายนนี้แล้วกันนะครับงวดที่แล้วใครถูกน้อยงวดนี้ก็ขอให้ถูกเยอะๆกว่าในงวดที่แล้วแล้วกันใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีเงินถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับเนาะอ่ะเออคันมาเด้อชุดนี้นะครับ <laughs> แต่มันก็มีโอกาสน้อยมากๆเลยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้านะครับแต่ผมก็ซื้อแล้วแหละนะครับได้มาอยู่หกตัวเลยนะฮะเข้าไปในเป๋าตังเนาะอืมนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆนะครับเนาะอ่ะสมาชิกที่ดูคลิปนี้เนี่ยนะครับเนาะก็อ่ะน่าจะอืมเดี๋ยวมีรางวัลเดี๋ยวมีรางวัลแน่นอนนะครับเนาะเออนะครับที่ตอบแทนที่สมาชิกนะครับที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานเลยนะฮะเนาะแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยนะแต่ก็ไม่แน่เนาะอ่าก็หวังหวังว่าให้มันไปออกรางวัลอื่นก็ได้นะครับเนาะออกออกรางวัลที่หกไม่มีนี่หว่าเนาะรางวัลที่หกขอให้ออกรางวัลที่ห้า สี่หรือสามหรือสองแล้วกันนะครับเนาะหรือไปเข้าเลขหน้าหรือไปเข้าเลขท้ายนะก็ได้นะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ